คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้า พบกับท่านผู้ฟังในค่ำขอคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณพยุงดีเขียวรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาได้กุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติ ก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณพยุงดีเขียวจงได้มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของอุบาสิกานิตยาเฟื่องฟูและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพครับพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
แปลว่าที่ตั้งก็ได้นะ บาลีคำเดียวนี่แปลได้เป็นร้อย แต่ถ้าคนรู้น้อย แปลได้คำเดียว วิหารติแปลว่าวิหารมันไม่ใช่วิหารนะอาจารย์นะ ที่อยู่หรืออยู่ที่ตั้งหรือตั้งอยู่เนี่ยวิหารตินะ มาดูคำแปลใหม่อีกทีนึงนะฮะ คำแปลที่แปลว่า สติปัฏฐานมีสี่อย่างนั้นมีอะไรบ้าง ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ตามรู้กายในกายเนืองเนืองอยู่ แต่ถ้าในตำรานะแม้ในพระไตรปิฎกบางฉบับ นี่ไม่ได้ดูหมิ่นไม่ได้ดูถูก แต่ดูถูก ไม่ดูผิด ฟังให้ดีนะฮะ ไม่ได้ดูถูกแต่ดูถูก หมายถึงไม่ได้ดูผิด ภาษาไทยลำบากนะ มึงดูถูกกูเหรอนะ เอา ก็ดูถูกก็ที่เราดูไม่ถูกจะเห็นเหรอ อ้าวใช่ปะ นะเจ้านายผมใจนะเจ้านายเก่าตาย คนที่อยากเป็นเจ้านายมานั่งที่หน้าที่เจ้านะเราก็ไปถึงสวัสดีครับหัวหน้าแม่ไอ้มึงนะครับอย่างเงี้ยนะ เขาหาว่าเราพูดกับสาวใหญ่ บอกว่าสวัสดีครับหัวหน้า แม่มึงนะครับอย่างเงี้ย นี่ผมทักถูกนะ ผมทักถูกนะทำไม ทักทั้งหัวทั้งหน้านะ ถ้าผมทักหัวอย่างนี้ท่านจะโกรธผมนะสวัสดีครับหัวอย่างเงี้ย ใช่ไหม อันนี้เห็นได้ก็ทักตรงเลยเพ่เลยนะสวัสดีครับหัวหน้าผมทักถูกทักทั้งหัวด้วยทั้งหน้าด้วย พอเขา ขับรถสวนกัน เราก็บีบกดแกแป๊บเขาก็ปล่อยตึ้ง มึงบีบแกทำไม ผมไม่ได้บีบครับ ผมกดครับไป เอาเราไม่ได้บีบใช่ไหมบีบมันอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้กดนะฮะ ไป มันมีเรื่องให้หัวเราะอยู่สักบ้าง ใช่ไหม หัวเราะนี่มันมีอะไร สดชื่นยิ้มแย้มแจ่มใสดี เพราะนั้นเรียนธรรมะเนี่ยอย่าเครียดนะฮะ ใช่ไหม อย่าไปเครียดนะ ตามรู้กายใจกายเนืองๆอยู่ ตอนนี้ในตำราในพระไตรปิฎก พิจารณากายในกายเนืองๆอยู่ท่านทั้งหลายลองคิดดูสิครับ อนุเนี่ยเขาแปลว่าตาม แต่พี่เรา พิจารณา พิจารณาเนี่ยมันเอาอดีตอนาคตเนี่ยมารวมนะฮะ ตามนี่เอาปัจจุบันอย่างเดียวใช่ไหมฮะ นี่ต้องให้เข้าใจความหมายที่พระเจ้าทรงตรัสที่บาลีใช้คำว่าอนุ ปัสสนา อนุปัสสนาแปลว่าตามรู้หรือรู้ตาม ฉะนั้น อ้าว ผมบอกว่าสมพงษ์ พิจารณา คุณขวัญชัยที่ นะ คุณตะพงษ์เอ๊คุณขวัญชัยเนี่ยมันน่าจะเหมือนใครสักคนหนึ่งใช่ไหม เอาคนโน้นเอามาเทียบคนนี้มาเทียบ แต่ถ้าผมบอกว่าสมพงษ์ตามดูคุณขวัญชัยสิ เอาละคุณขวัญชัยเดินออกทางหน้า ตามรู้ตามดูเนี่ยสมพงษ์ต้องเดินหน้าหรือเดินหลังฮะ ตามนี่ต้องเดินตามสิฮะใช่ไหม ตามดูไปดูคนอื่นได้ไหมไรฮะต้องดูคุณขวัญชัย ขวัญชัยเลี้ยวซ้ายก็ดูตามมันเลี้ยวซ้ายนะขวัญชัยเลี้ยวขวาก็เลี้ยวขวาตามดูกันไป ความหมายคำว่าอนุเป็นอย่างนี้ครับ แต่นั้นไปแปลอนุว่าพิจารณาซะ ทั้งอนุแปลว่าตามความหมายมันคนละทิศคนละทางเลยครับ นี่นะฮะ ปัญหาเรื่อง คำสอนของพุทธเจ้า เรียนให้ชัดเจน ให้รู้ชัดไม่งั้นจะปฏิบัติไม่ถูก ก็พระพุทธเจ้าตรัสให้ กายเอกายานุปัสสิหติ ตามดูตามรู้กายในกาย แล้วปัญหามันก็ใหญ่มากกายคืออะไร ในกายคืออะไร ตามดูเป็นไง มันต้องเข้าใจกันตั้งแต่ตอนนี้นะฮะ นะกายก็ไม่รู้ ในกายก็ไม่รู้ ตามดูก็ไม่รู้ รู้อย่างกายคือตัวเรา ในกายของกายมันซ้อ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 นอยู่เพราะมันมีคำว่าในกายก็ ในกายมันซ้อนซ้อนกันอยู่พิจารณาอีกต่างหาก ไปกันเลยนะคนละทิศคนละทางไปเลย เพราะฉะนั้น บาลีคือคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย คำไหนเป็นบาลีคำไหนเป็นคำไทยอย่าเอาบาลีมาเป็นไทยแล้วเอาไทยมาคิดตัวเองเข้าใจเองนะครับ นะตรงนี้ไม่ได้ครับไม่ได้เลยเด็ดขาด มารู้จักคำว่ากายซะก่อน นะคำว่ากายนี่แปลว่าที่ประชุมของธรรมะ14ข้อ ในกายก็หมายถึงธรรมะในข้อใดข้อหนึ่งใน14ข้อ <coughs> นี่ฮะ ถ้าเราไม่เข้าใจอย่างนี้ เราก็ ทำไม่ถูกปฏิบัติไม่ถูก ฉะนั้นคำสอนของพุทธเจ้านี่ ต้องรู้ทั้งอัตถะรู้ทั้งพยัญชนะ พยัญชนะพระเจ้าตรัสอย่างนี้อัตถะหมายความว่าอย่างนี้ แต่ถ้าเราไม่รู้อัตถะไม่รู้พยัญชนะเราก็เข้าใจเอาเอง เข้าใจเองคือกายก็คือกายของเรานี่แหละใช่ไหมในกายคือ ในกายนี่แหละเอาเลยไปยุ่งเลยไปแล้วฮะ มันจะมีคนมาปฏิบัติ คนหรือพระไม่รู้ ท่านตามดูในกาย ดูไปดูไปก็คือเห็นกายเนี่ยซ้อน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 กันอยู่ เอาละวะยุ่งเลยคราวนี้ เกิดสำคัญผิดคิดว่าได้บรรลุแล้ว บรรลุตามอย่างที่พระเจ้าตรัสไว้อีกด้วย กายคือกายของเราในกายคือตามดูไปตัวเห็นเลยกายซ้อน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 กันอยู่ นี่ไง มันก็เลยเป็น คำสอนของอาจารย์ อาจาริยวาทะ เป็นคำสอนของหลวงพ่อ นะ ถ้าจะบอกว่าก็เป็นนิกายอาจาริยวาท เป็นคำสอนของอาจารย์ ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า นี่แหละครับ สิ้นบุญของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอสิ้นบุญของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปุ๊บ ก็เริ่มไม่เชื่อสาวกด้วยกัน ทำไมไม่เชื่อสาวกด้วยกันฮะ ผู้ที่ไม่เชื่อสาวกด้วยกันก็คือผู้ที่ยังมีอนุสัยกิเลสอยู่ ยอมกันไม่ได้ ผู้ที่ยังมีอนุสัยกิเลสนะฮะทั้งอนุสัยกิเลสทั้ง ประยุทธานกิเลสทั้งวิจิมกิเลสตัวนี้ฮะเป็นต้นเหตุให้เกิดนิกายต่างๆขยายขยายขยายออกมา ท่านพุทธเจ้าสอนนักสอนหนา ว่าโยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณังสัทธังสัพพยัญชนะ เกระปริปุนังปริสุทธังพรหมจาริยังปกาเสสิ ถ้าประโยคนี้เราไม่เข้าใจกันซะเลยเอาแต่สวดอย่างเดียวไม่เอาประโยคนี้มาเรียนมาศึกษามาแยกแยะเข้าใจนะครับมันจึงเป็นต้นเหตุเกิดนิกายอาจาริยวาท นิกายของอาจารย์ ผมจึงต้องบอกว่านี่แหละ จีนนะมีอยู่สามก๊ก จีนนะมีสามก๊กเคยดูเปล่าหนังเรื่องสามก๊กนะ เคยใช่ผมก็ชอบดูจนหูตาแฉะ นะสามก๊ก ไม่มีสี่ก๊กห้าก๊กนะใช่ป่ะหนังจีนนะ มีเรื่องสามก๊ก <laughs> แต่ว่าเมืองไทยมีมากกว่าสามก๊กนะ และไม่สามารถจะบอกได้ว่าก๊กนั้นเชื่อได้ก๊กนี่ใช่ก็เชื่อแต่แต่ละก๊กนี่ลงกันไม่ได้ เหมือนมีพระพุทธเจ้าคนละองค์ อ๋อศาสนาเดียวกันนะศาสนาพุทธนะ แต่การสอนและปฏิปทาไปคนละทิศคนละทางห่างกันอย่างกับฟ้ากับดินเลย ไปด้วยกันไม่ได้ แล้วทำไงเรา ไปทางนี้ก็ถูกดึงให้ไปทางนี้ไปนี้ก็ถูกดึงไปทางนี้โอ้ ไม่รู้จะเชื่อใคร อยู่กับพ่อพ่อก็ให้ทำอย่างนี้เนี่ยพ่อนะ พ่อสอนให้ทำอย่างนี้อย่างนี้นะ นี่ผมเป็นคนที่ไม่เชื่อพ่อนะ ดีไหมฮะไม่เชื่อพ่อ ดีไม่ดีก็เป็นสัญชัยมาทุกวันเนี่ย ผมเชื่อพระพุทธเจ้า ผมไม่เชื่อพ่อพ่อจะโกรธผมก็ไม่ว่าอะไร จ้ะ ผมเชื่อพระพุทธเจ้า พ่อสอนให้ เอากระทงมา5 ใบลูก รับครูจากพ่อ รับขัน จากพ่อคือกระทง5 ใบเขาตอกหยอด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 เงิน40 บาทใส่กระทงเอาไปบูชานะลูก แล้ววิธีปฏิบัตินะยังว่าอย่าพูดไปเดี๋ยวไปเดือดร้อน กกใดกกหนึ่ง <laughs> แต่มาเจอคำสอนของพระเจ้าแล้วเอาละพ่อนะเอาไว้แค่นี้นะพ่อไม่ได้รู้ถูกรู้หมิ่นพ่อแล้วแต่ไม่เอาไม่ปฏิบัติตามที่พ่อสอนผมจะเอาอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสสอน นี่ไง เกาะพระไตรปิฎกมาจนทุกวันนี้ ไม่เอา ใครสอนผิดไปจากในพระไตรปิฎกเอาวางไว้ ไม่เอา เอาในพระไตรปิฎกตามคำสอนเจ้ายึดถือนะฮะสัตถังสัพพยัญชนะ อัตถะของพระเจ้าหมายความงี้พยัญชนะไทยคำพระเจ้าตรัสนี้รู้พยัญชนะรู้อัตถะซะโอ้รู้เลยว่าอันไหนผิดอะไรถูกเหมือนเราขึ้นยอดตาล มีใครเคยขึ้นยอดตาลไหม ผมขึ้นมาแล้ว ยอดตาลสูงนะโอบขึ้นไปได้นะน่ะ โอ้โห คิดถึงอดีตเนี่ยแก่เข้าไปเงี้ยชอบคนอดีต โอบตาลขึ้นไปนะโอบไปนะ อ้าวเล่นเหนียวกายคำว่าทิ้งเท้าเกาะกาวบนเท้าไปเหยียบนี่ขึ้นไปเกาะ ฟันทลายหล่นมาคนข้างล่างกินได้นะ ขาลงนี่น่ากลัวนะ ขาลงนี่ลงจากยอดมาแล้วมาเกาะลำต้นนะไม่ใช่ง่ายๆนะ ดีบุญรักษาเอาไว้ได้ ไม่งั้นไม่ได้มาบรรยายธัมมะหรอก เรียบร้อยไปนานแล้ว ตกลงขึ้นไปบนแล้วมันเห็นไปทั้งหมดจึงมาเล่าให้ฟังว่าอยู่ข้างล่างเห็นก็แค่นี้นะพอขึ้นบนบนโอ้ยมองเห็นโล่งไกลไปหมดเลยเช่นเดียวกันนะ เรามาขึ้น เหมือนจะขึ้นยอดตาล หยิบพระไตรปิฎกขึ้นมาแล้วปุ๊บเลย เอามาอ่านบาลีว่าอย่างไรแปลว่ายังไงอรรถกถาอธิบายว่าอย่างไร และผลปรากฏว่า ตัดสินเลย ว่ากายนี่ เป็นภาษาบาลี ไม่ใช่ภาษาไทย ในภาษาไทยเราเอาบาลีมาใช้บ้าง เอาหลายๆภาษามาใช้บ้างเอามารวมกันจนกระทั่งเป็นภาษาไทยโดยที่ไม่รู้ว่าคำนี้เป็นของบาลี กายะกายากายเย นี่คือเป็นภาษาบาลี เราเอาคำว่ากายะมาเป็นคำว่ากาย คำว่ากาย กายในภาษาบาลีเนี่ยแปลว่าที่ประชุมของธัมมะ ที่ประชุมหลายๆอย่างคำว่ากายหลายอย่างนะฮะ กายปัสสธิจิตปัสสิกายลุตาจิตลุตากายกัมยตาจิตวันตากายยุคตาจิตุคตากาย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 แต่กายเหล่านั้นเป็นนามธรรมทั้งหมดเลย หมายถึงที่ประชุม ที่ประชุมของเจตสิกที่ทำให้เกิดความสงบเรียกว่ากายปัสสธิที่ประชุมของเจตสิกทำให้เกิดความอ่อนน้อมไม่แข็งไม่กระด้างเรียกว่ากายละหุตา ที่ประชุมของเจตสิกทำให้เกิดความซื่อตรงไม่คดในข้องอในกระดูกเรียกว่ากายยุชุกตาเห็นไหม ที่ประชุมของเจตสิกทำให้เกิดการกระทำที่ซื่อตรง เรียกกายกัมมันตตา โอ้คำว่ากายมันก็มีเยอะนะ ฉะนั้น กายในสติปัฏฐานหมายเอาอะไรเราจึงต้องมองกายโน้นกายโน้นกายโน้นกายก็ รวมไปถึงร่างกาย กายกับร่างกายไม่เหมือนกัน เราจะเอากายมาหมายถึงร่างกายก็ไม่ได้แล้ว ฉะนั้นเราจึงต้องพยายามสะกดรอยโดยศึกษาค้นคว้าหาความรู้จากคำสอนพระเจ้าเราจึงได้ความว่ากายะในที่นี้หมายถึงที่ประชุมเรามาอ่านตามเป็นภาษาไทยว่ากาย บาลีใช้คำว่ากายะ นะกาย มาจากคำว่ากายะ กายะหรือว่ากายแปลว่าที่ประชุมที่ประชุมของอะไรก็ว่าไป นี่ที่ประชุมของหมวดธรรมะจึงมีทั้งหมด14ข้อจึงเรียกว่ากายา นี่มันมีไม่ใช่แค่นั้นกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเราต้องเข้าใจแต่ละคำนะกายะตัวนี้หมายถึงที่ประชุม ที่ประชุม14ข้อกายะกายา อนุแปลว่าตามปัสสนาแปลว่ารู้สติแปลว่าลึกปัฏฐานแปลว่าที่ตั้ง โอ้โหแต่กายานุปัสสนาสติปัฏฐานต้องรู้ทุกคำที่มันบวกบวกบวกกันอยู่ต้องถอดออกมาทุกคำแล้วเอามาเรียงสมัยให้มันตรงเพะ เรากดว่า กายไม่ได้หมายถึงร่างกาย กายหมายถึงที่ประชุมของหมวดธรรมะ อนุหมายถึงเอาข้อใดข้อหนึ่งคือในกายเอาข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยมาตามรู้มาตามดู ปัฏฐานคือมีสติตั้งอยู่ที่ข้อใดข้อหนึ่งที่ออกปัฏฐาน ถ้าเราเข้าใจพยัญชนะประโยคเหล่านี้ใหม่ เราก็มองเห็นเลยว่าโอ้ บัณฑิตทั้งหลายปราชญ์ทั้งหลาย ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเข้าใจรู้พยัญชนะบ้างรู้อรรถะบ้างจึงแปลมาไม่เหมือนกัน ถ้าเราไม่รู้ทั้งอรรถะไม่รู้ทั้งพยัญชนะเราก็ เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นี้อาจารย์นี้ถูกอาจารย์นั้นผิดพอลูกศิษย์อาจารย์นี้อาจารย์นี้ถูกอาจารย์นี้ผิดมันจึงได้เกิดมีหลายก๊กไง เนี่ยอยากฝากให้เราได้เข้าใจนะครับ ฉะนั้นเราศึกษาธรรมะ ยึดหลักศึกษาธรรมะนะ ธรรมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนพระพุทธเจ้านั้นมีทั้งอรรถะมีทั้ง พยัญชนะถ้าเรารู้จักว่าตัวนี้เป็นอรรถะนะตัวนี้พยัญชนะนะ มันจะได้เหตุได้ผล นะเอาละท่านผู้ชมครับรำคาญ ไอ้หมอนี่มันพูดมากนะ ใช่ไหม ไม่ใช่นะ พูดถูก พูดจริง พูดมากแต่ไม่ถูก พูดถูกแต่ไม่มาก พูดมากด้วยพูดถูกด้วย มันหลายอย่าง <laughs> นะมันหลายอย่าง ตกลงกายในที่นี้หมายถึงที่ประชุมของธรรมะ14ข้อในกายจึงหมายถึงธรรมะข้อใดข้อหนึ่งใน14ข้อถ้าเราเข้าใจว่ากายในกายในที่นี้ประโยคจากนี้ซะท่านผู้ชมครับ เราจะเป็นนักปฏิบัติคือทำตามคำสอนของพระเจ้าได้อย่าง ถูกต้อง ตีระฆังถูกมันดังไหมระฆัง ถ้าตีระฆังไม่ถูกดังไหม ฉะนั้นเราจะตีระฆังไม่ต้องอธิษฐานจะประคุณขอให้ระฆังมันดังนะต้องขอไหม ไม่ต้องหรอกตีให้มันถูกครับ ระฆังมันดังเองปฏิบัติให้มันถูกเถอะผลมันเกิดเอง นี่ปฏิบัติไม่ถูกเลยจะมาบ่นไม่เห็นจะได้อะไรไม่เห็นจะมีอะไรไม่เห็นจะเห็นอะไร อ่อนใจ อ่อนใจ เพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนกันหน่อยใช้เวลากันนิดหน่อยนะครับ เนี่ยวันที่ 20หลังจากถวายกฐินแล้วจะมีการปฏิบัติธรรมะต่อ ผมเห็นว่าไหนๆ ก็ไหนๆผมอยากให้ทุกคนที่ไป ได้มรดกของพระเจ้ากลับมานะผมจะบรรยายพุทธมรดกของพระพุทธเจ้า ที่ลงทุนนะพระเจ้านะ บริจาคทรัพย์หมดไปเท่าไหร่นับไม่ถ้วน บริจาคอวัยวะบริจาคชีวิตบริจาคบุตรบริจาคภรรยาเนี่ย ได้มา บอกบุตรก็บอก พ่อเนี่ยรักลูก นะยิ่งกว่าชีวิตของพ่อ แต่พ่อก็รักสัมมาสัมโพธิญาณมากกว่าลูกลูกช่วยพ่อให้ได้สัมมาสัมโพธิญาณได้ไหม ลูกสองคน ฟังเข้าใจพ่อคนเดียว อีกคนไม่เข้าใจพ่อ โกรธขออย่าได้พบกันอีกเลยขออย่าได้เป็นพ่อลูกอีกเลย เนี่ยครับ นั่นคือ เรื่องของพระเวสสันดร บริจาคภริยา ก็บอกมัทรี เราเนี่ยรักมัทรียิ่งกว่าชีวิต แต่เราก็รักสัมมาสัมโพธิญาณมากกว่า ชีวิต มัทรีช่วยให้พี่เนี่ยได้สัมมาสัมโพธิญาณ พราหมณ์ผู้ปลอมมา พราหมณ์เรารักมัทรีนะปานชีวิตคู่ชีวิตของเรา แต่เราก็รักสัมมาสัมโพธิญาณ ดังการบริจาคภรรยาของเราในครั้งนี้ เราต้องการสัมมาสัมโพธิญาณ ท่านจงรับภรรยาของเราเพื่อให้เราเนี่ย ได้สัมมาสัมโพธิญาณ ซึ้งไหมครับประโยคเหล่านี้ แต่จะมีสักกี่คนนะที่เข้าใจประโยคเหล่านี้ซึ้งในคุณค่าของประโยคเหล่านี้ นี่ฮะ และเรารู้ไหมครับว่าสัมมาสัมโพธิญาณคืออะไร ไม่รู้เลยว่ารู้ไม่รู้อยู่ที่ไหน ผมก็จะพยายาม นะท่านผู้ชมครับ เลยคิดหลายครั้งหลายคราวฮะ อยากจะบรรยายเรื่องนี้ เอากันที่ ศาลาไม่ใช่ศาลา ฮะ ที่เราเทศมาชาติ ที่สวนอัมพร อยากจะบรรยายไม่รู้ใครก็จะสนใจสักเท่าไหร่ นะ ตอนท่านจะบรรยายไปหลายครั้งแล้วนะฮะ ถ้าไม่รู้มันมีความรู้สึกอยากพูดนะอยากบรรยายให้ทุกคนได้เข้าใจอะ แม้จะเทศนามาชาติแต่ละครั้งนี้มีจุดมุ่งหมายอย่างเดียวนะฮะให้ทุกคนได้ตั้งใจฟังซาบซึ้งซึ้งใจเรื่องอะไรมากที่สุดแล้วแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ผมมาจ้อง อยู่ประโยคที่สำคัญตรงนี้นะครับ ประทับใจมาก บริจาคทรัพย์มาเท่าไหร่นะบริจาคชีวิตแต่ละครั้งแต่ละคราว บริจาคบุตรนะบริจาคภรรยามหาทาน นะ เพื่ออะไรเพื่อสัมมาสัมพุทธญาณ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะ และศรัทธาของคุณพยุงดีเขียวรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณพยุงดีเขียวมาณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของอุบาสิกานิตยาเฟื่องฟูและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณพยุงดีเขียวและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย